ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเปิดของฟรีนะครับผม Showtime ฟรี Feature and Coin Star ฟรีนะครับผม รวมๆแล้วเนี่ย3ครั้งนะครับ เอาอันนี้ก่อนเลย Showtime ซึ่งมันโอกาสออกมีไหมมีนะแต่มันก็ยากนะครับผมมันก็ยาก อย่างเงี้ยไม่ได้ถ้าเป็นสีขาวไม่ได้ นะถ้าจะได้คือไอ้ตรงแถบวิ่งวิ่งอ่ะไฟวิ่งอ่ะมันต้องเป็นสีอื่นนะครับผมถ้าเป็นสีขาวไม่ได้มา ในชุดนี้เนี่ย มีแต่ละชุดเนี่ยมันมีอยู่99อยู่ฝั่งละคนก็คือคิราดโมเรโนกับฮาเลนนะครับผมเอาฝั่งโมเรโนก่อนเลยปะ จะได้ใคร ในชุดนี้รู้สึกว่าจะมีเรดฟอร์ดนะมีเรดฟอร์ดมีกาบี นะครับผม มีคูโบะ นะฮะมีคูโบะโอเค มา ของฟรี ไป จะได้ใครนะครับผม N Coin Star เพชรเก่าเอามาเล่าใหม่ก็น่าจะเอามาเล่าเรื่อยๆจนกว่าฤดูกาลของฟุตบอลจะเปิดนะครับผมน่าจะประมาณนั้น โอ้โหอิตาลีว่ะ ใครอ่ะโอซิมเฮนเหรอ มีป่ะโอซิมเฮน มีเฉยเลยว่ะ โอซิมเฮนว่ะรับก่อนก็มีโอซิมเฮนนะแต่คนละเวอร์ชันกันมั้ง นะครับผมโอเค นะเวอร์ชันเสื้อดำว่ะ เวอร์ชันเสื้อดำนะ เวอร์ชันเสื้อดำ โอเค โอเค ไป ตัว part 2นะ ตัว part 2เนี่ยมีฮาเลนนะ มีฮาเลนนะ มีฮาเลนมีโทนี่โครส มีมิโตมะ ที่เจียมๆนะครับผม โอเค ไปนะฮะ เวอร์ชันนี้ฮาเลนดีสุดนะครับผมฮาเลน overall เยอะสุดนะแต่ต้องรู้เรื่องไปอังกฤษก่อนนะ มันจะไปให้ไหมล่ะอังกฤษอะ โอ้โหลีก้าเม็กซิโก ไปลีกเม็กซิโก งงเลยครับผม ไปลีกเม็กซิโกว่ะ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ลีกเม็กซิโกมาเฉย นะ เออว่ะแต่เม็กซิโกก็ มันไม่ได้มาเป็นอีเวนต์นานแล้วนะครับโอเค ID แรกผ่านไปไปต่อ ID 2กันนะครับผมโอเค ID ที่2นะครับผมรับของก่อนแล้วกัน รับของก่อนแล้วกันโอ้โห ดีแรกเนี่ย ไม่เท่าไหร่นะครับผมไม่เท่าไหร่ นะมา Showtime ไปก่อนนะ Showtime ไปก่อน จะได้ไหม จะได้ใคร ขาวจั๊ว ขาวโจ้อย่างนี้นะฮะโอเค แล้วก็มาลุ้นใครในชุดนี้ ตัวไหนยังไม่มี ไม่รู้เหมือนกัน นะฮะ ไม่รู้เหมือนกันรถฟอร์ดมันจะมีแล้วมั้งกาบีเหรอ นะ ไปครับผมมา คิราดโมเรโน คิราดโมเรโนเอาจริงใครก็ได้นะไอ้พวกเนี้ย นะดีไม่ดีเนี่ยเปิดได้ตัวซ้ำที่เคยเปิดแล้วนะครับผม เฮ้ย5 ดาวอังกฤษเหรอ เอ้ยไม่ใช่แรดฟอร์ด <laughs> ไม่ใช่แรดฟอร์ดใครอ่ะ เดี๋ยวเอ็นไม่ใช่ เอ้าใครวะ นะกิฟไว้เหรอ เห็นนะ5 ดาวพรีเมียร์ลีกสายดีใจนะครับผมจบแล้วแต่คนเมื่อกี้ก็เก่ง นะ มาชุดนี้เนี่ยฮาเลน เวอร์ชันนี้โทนี่โครสอยากได้โทนี่โครสว่ะ นะ อยากได้โทนี่โครสมันจะได้ไหมล่ะ นะ มันจะได้ไหมล่ะ ลุ้นลีกก่อน ลีกเอิงเหรอ ลีกเอิงฝรั่งเศสเหรอ เป็นการเปิด2 ID ที่โอ้โหชไมเคิล นะฮะ เป็นการเปิดที่รอบนี้ไม่ค่อย มีดวงสักเท่าไหร่นะครับ โอเคประมาณนี้ละกันนะครับผมนะประมาณนี้ละกันสำหรับเปิดของฟรีฟีเจอร์แล้วก็ Showtime นะก็ถือว่า ได้ตัวที่โอเคไหมไม่เชิงนะครับผมนะแต่ก็ยังดีของฟรีนะโอเคประมาณนี้ละกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.